เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ที่โรงเรียนเทศบาลวัดช่องลมเปี่ยมวิทยาคม ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลท่าฉลอม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้ร่วมกับห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรสาคร ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารอำเภอเมืองสมุทรสาคร จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและเรียนรู้ ห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ให้กับนักเรียนค่ะ ด้านนางสาวยุรีเขียวเจริญ ครูกศนตำบลท่าฉลอมได้เปิดเผยว่า กิจกรรมดังกล่าวได้จัดขึ้น เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องส่งเสริมการอ่าน มีทักษะในด้านความคิด ซึ่งมีน้องๆนักเรียนของโรงเรียนเทศบาลวัดช่องลมมาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ และน้องๆทุกคนก็มีความสนใจหาความรู้ในการเข้าฐานกิจกรรมต่างๆ กันอย่างสนุกสนานค่ะสำหรับกิจกรรมที่นำมาให้น้องๆนักเรียนได้ร่วมสนุกนั้นประกอบไปด้วย กิจกรรมใบ้หัวต่อท้าย ระบายสีจดหมายส่งรักวาเลนไทน์จิตรกรจิ๋วบริการอ่านหนังสือโดยรถโมบายห้องสมุดเคลื่อนที่ จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะ
สนับสนุนโดย MC CCTV ติดกล้องวันนี้ 4 ตัว ราคา 12,900 บาท ภาพเสียงคมชัด รับประกันยาวๆ 2 ปี